วันนี้ป้าแมวจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เมื่อเราเจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่ตุนาหงันเนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แต่สำหรับคนที่ เป็นคนไทยด้วยกันที่บ้านเราเนี่ย เราก็ทำตามประเพณี สุดท้ายถ้าจะให้แต่งงานถูกต้อง ตามกฎหมายเนี่ย เราก็ต้องไปที่อำเภอจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ ก็จบส่วนพิธีการต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับคนที่มาเจอเนื้อคู่หรือว่า คนที่ใช่เนี่ย เป็นชาวต่างชาติ อย่างเช่นในกรณีป้าแมวเหมือนกันนะคะ เป็นชาวสวิส เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะไม่ได้ง่าย นักนะคะ มันมีขั้นตอนวิธีการอะไรที่ มากมาย แล้วก็ใช้เวลา นานพอสมควรทีเดียว วันนี้ป้าแมวก็เลยจะมาแบ่งประสบการณ์นะคะสำหรับใครที่ พบคนที่ ใช่หรือว่าเกือบใช่และกำลังดูใจกันอยู่เนี่ยจะได้เตรียมตัวนะคะ ว่า เราจะต้อง พบเจอกับอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ก็จะพูดถึงเรื่องของการสมรสแล้วก็สิทธิพำนักในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สำหรับการจดทะเบียนสมรสกับชาวสวิสเนี่ยไม่ว่าจะทำที่ แต่งที่จดที่ประเทศไทยหรือว่าจดที่ในสวิสเนี่ย เป็นการสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทั้งของกฎหมายไทยแล้วก็กฎหมายสวิสคราวนี้เนี่ยป้าแมวจะพูดถึงแค่ คนไทยกับคนสวิสนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่า เราจะมี คู่ตุนาหงันที่เป็นชาวต่างชาติอื่นๆเนี่ยคนจากประเทศอื่นๆเนี่ยซึ่งกฎหมายอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือเป็นการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศนั้นๆแล้วก็ไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจดที่ไหนก็ได้กับคนที่ ใช่ของเรานะคะ มาดูเรื่องของการจดทะเบียนสมรสในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเตรียมเอกสารของทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็การรับรองเอกสารที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ แล้วก็การแปลเอกสาร ตามเป็นภาษาราชการของสวิสนะคะ ตามถิ่นที่ชาวสวิส คู่ที่เราจะแต่งงานด้วยค่ะเขาอาศัยอยู่นะคะ บางคนอยู่ทางแถบภาษาเยอรมัน บางคนอยู่แถบทางภาษาฝรั่งเศส หรือว่าภาษาอิตาลีนะคะ ก็ต้องรู้ ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ต้องแปลเป็นภาษานั้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา เอกสารนั้นนะมายื่นต่อสถานทูตนะคะสวิส ซึ่งเขาก็ จะ ตรวจสอบ อันนี้ก็คือเป็นการ ทำการเพื่อที่จะได้หนังสือรับรองคุณสมบัติการสมรสนะคะ จากทางการสวิสนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนทีเดียว หลังจากนั้นก็เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อย โอเค แต่งงานได้สถานทูตสวิสเขาก็จะออกใบขอทำการสมรสนะคะ เป็น ภาษาอังกฤษให้เรามา เราก็ต้องเอาไปแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็เอาต้นฉบับแล้วก็ฉบับแปลเนี่ยไปให้กระทรวงการต่างประเทศรับรองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำไปใช้จดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตนะคะ ก็ดูว่ามีขั้นตอนเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็เพื่อความรักเราก็ทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานิดนึงก็ตามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วที่อำเภอ ตามสะดวกของคู่สมรสนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการแจ้งสถานภาพสมรสว่าเราแต่งงานแล้วกับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ วิธีการนี้ก็คือว่าเราจะต้องไปขอคัดสำเนา ทะเบียนการสมรสจากอำเภอที่เราแต่งงานนะคะไม่ใช่ ไอ้สำเนาอันนี้เนี่ยไม่ใช่ใบที่เราได้ตอนแต่งนะคะ ที่มันมีกรอบ เป็นสีๆอะค่ะ ไม่ใช่อันนั้นนะคะ เราต้องไปขออีกต่างหากที่อำเภอ แล้วเราก็นำไปให้กรมการกงสุลกองสัญชาติและนิติกรนะคะของกระทรวงการต่างประเทศ รับรองเอกสารอันนั้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแปลอีกแล้วค่ะ เป็นภาษาราชการของสวิส แล้วก็ส่งเอกสารอันนี้ไปให้สถานทูตสวิส เขาก็จะ ส่งเอกสารเนี่ยกลับมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในบ้านเกิดของ ชาวสวิสนั่นเองว่า คนนี้เขาแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะกับคนนี้ค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ2 เดือน อีกเช่นเคยนะคะ ใช้เวลาเยอะนิดนึงในการดำเนินขั้นตอน เสร็จแล้วเนี่ย พอแจ้งสถานภาพสมรสเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ย้ายตามสามี มาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้นะคะ เราก็ยื่นเรื่องติดตามคู่สมรสมานั่นเองนะคะ คราวนี้ก็จะมาดูในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้เนี่ยป้าแมวก็คือใช้ขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือว่ามาแต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์ ในเรื่องของการเตรียมเอกสารของทั้งสองฝ่าย การรับรองเอกสาร การแปลเอกสาร ติดต่อสถานทูตเนี่ยก็คือต้องทำเหมือนกันนะคะ กับแต่งงานที่สวิสเพราะว่าเขาก็ต้องตรวจสอบเอกสารของเราทั้งสองคนว่าแต่งงานกันได้ไหมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในขั้นตอนของการจดทะเบียนสมรสเนี่ย คราวนี้เนี่ยเราบอกเอ้ยเราจะมาแต่งที่สวิสมาจดทะเบียนสมรสที่สวิสเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานทูตเนี่ยหลังจากที่เขาตรวจสอบเอกสารแล้วก็รับรองเอกสารของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะส่งเอกสารทั้งหมดนะคะ บวกกับคำร้องมายังสำนักทะเบียน ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาดำเนินการอย่างน้อย2 เดือนแล้วในการนี้เนี่ย เราก็ต้องทำเรื่องนะคะ เพื่อ มาแต่งงานที่นี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเรื่องของการขอวีซ่าเพื่อมาแต่งงานในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หลังจากที่รอ2 เดือนทั้งวีซ่าแล้วก็ ขอคำมาแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะได้เมื่อได้วีซ่าเนี่ย เขาก็จะออกให้ประมาณให้3 เดือนวีซ่านี้นะคะวีซ่าไปแต่งงาน เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราได้วีซ่าแล้วจัดการแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยเดินทางมาเพื่อที่จะแต่งงานแล้วก็มาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เมื่อมาถึงนะคะเราก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอ ที่คู่ที่เราจะแต่งงานด้วยเนี่ย ว่าเรา ว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ไปติดต่อที่แผนกจดทะเบียนสมรส ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้รับเอกสารการจดทะเบียนสมรสของเราเนี่ยจากสถานทูตสวิสในประเทศไทยเนี่ยส่งมาให้เรียบร้อยแล้วหลักฐานเนี่ยมารออยู่แล้วนะคะเมื่อเราไปถึงเขาก็ โอเคบอกชื่อบอกอะไรเขาก็หยิบเอกสารมาแล้วเขาก็จะนัด ในขั้นตอนแรกเลยนะเขาก็จะนัดเราสัมภาษณ์ ในเรื่องของว่าเราจะจดกันวันไหน แล้วพร้อมกันนั้นเขาก็จะแจ้งในเรื่องของกฎหมายการสมรสของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะว่าคนที่นี่นะเขาจะแต่งงานกันอายุ ตอนเท่าไหร่ถึงจะแต่งงานได้ คู่ชีวิตเพศเดียวกันเนี่ย ที่นี่เขาก็ยอมรับนะว่ามีเพศเดียวกันอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องถามเขาก็ถามด้วยแหละว่า เราเนี่ย มี แฟนเป็นเพศเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีเนี่ยก็ไม่สามารถแต่งงานครั้งใหม่กับผู้ชายคนนี้ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากแต่งแล้วเราจะใช้นามสกุลอะไรมีลูกให้ใช้นามสกุลอะไรอะไรเงี้ย จะในวันนั้นเนี่ยมีแขกจะมากี่คน จะมีการแลกเปลี่ยนแหวนไหมจะใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถ สื่อสารภาษาราชการที่เราอยู่ได้เนี่ยเขาก็จะให้มีล่ามไปด้วยนะคะ ก็บอกไป แล้วก็ บอกว่าตอนที่เราจะแต่งจดทะเบียนสมรสเนี่ยจะต้องมีสักขีพยานมาด้วย2คนนะคะเพื่อลงลายมือชื่อรับรองการสมรสนะคะ แล้วก็พยานทั้งสองคนนี้ในวันที่จะจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ต้องนำเอกสารแสดงตัวตนไปด้วยนะคะอย่างเช่นบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะนัดวันแล้วก็เวลาสำหรับพิธีจดทะเบียนสมรส แล้วเราก็ตั้งตารอวันนั้นนะคะ แล้วเมื่อมาถึงขั้นตอนที่2ก็คือเมื่อถึงวันที่นัดไว้ว่าเราจะจดทะเบียนสมรสกันเราก็ไปตาม นัดก่อนเวลาสัก15นาที ก็เขาก็จะดำเนินการตามพิธีนะคะจะถามในเรื่องว่าเอ้ย เธอจะต้องลงลายมือชื่อเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วนะเธอตกลงใจแน่นอนแล้วใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยก็โอถ้าเกิดว่าทั้งสองคนตอบว่าโอเค พร้อมฉันอยากจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่สามีภรรยายอมรับกันและกัน เขาก็จะให้เซ็นชื่อ แล้วก็พยานก็เซ็นชื่อด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีคนแปลเนี่ยคนแปลเขาก็ต้องเซ็นชื่อด้วยเหมือนกันนะคะ เสร็จพิธีก็คู่สมรสก็จะได้ทะเบียนสมรสเนี่ยมาคนละฉบับ เก็บไว้ เอามา นั่นแหละแล้วเราก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยหลังจากจดทะเบียนแล้วเนี่ย เราก็ อาจหลัง เมื่อเรากลับไปเมืองไทยเราก็ไปแจ้งเปลี่ยนสถานะเหมือนกันเหมือนกับที่ สวิตเซอร์แลนด์เราแต่งที่เมืองไทยแล้วเราจะย้ายมาอยู่ที่สวิตเนี่ยเราก็ต้องแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสเหมือนกันนะคะ เรากลับเมืองไทยเราก็ไปแจ้งเปลี่ยนเหมือนกันนะคะอันนั้นจะพูดให้ฟังทีหลังนะคะ หลังจากจดทะเบียนสมรสนะคะเราก็จะได้ใบอนุญาตพำนักชั่วคราวที่เรียกว่าใบอนุญาตพำนัก B หรือว่า Aufenthaltsbewilligung B นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องต่ออายุปีต่อปีนะคะ เมื่อหมดอายุเราก็ต้องขอต่อ ใบอนุญาตพำนัก ใหม่ ซึ่งการต่อเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยา กันนะคะแล้วก็มีทะเบียนบ้านอยู่ด้วยกัน มีการปรับตัวได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของภาษานะคะการพูดก็อยู่ในระดับ A2 การเขียนก็อยู่ในระดับ A1 อันนี้ป้าแมวเคยพูดไปแล้วนะคะในเรื่องของภาษา ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะกลับ ไปดู ไว้เดี๋ยวจะเอามาลิงก์ไว้ให้นะคะ ใบอนุญาตนี้เนี่ยจะใช้ได้ในรัฐที่เราอาศัยอยู่เท่านั้นนะคะถ้าจะย้ายรัฐเนี่ย จะต้องยื่นคำร้องไปที่กองตรวจคนเข้าเมืองในรัฐที่เราจะย้ายไปอยู่นะคะ แล้วก็เหตุผลที่จะย้ายไปนะคะ เพื่อความแน่ใจเนี่ยต้องรอให้รัฐใหม่เนี่ยเขารับเราเข้าไปอยู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งแจ้งย้ายออกจากรัฐเดิมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกนอกประเทศนานกว่า 6 เดือนเนี่ยใบอนุญาตพำนักอันนี้เนี่ยจะถูกเพิกถอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเหตุจำเป็นจะต้องออกนานเนี่ยต้องไปแจ้งที่อำเภอที่เราอยู่ไว้ก่อนนะคะ ว่าเขาจะโอเคกับเราไหมอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เมื่อ ใบอนุญาตพำนัก B เนี่ยต่อไปเรื่อยๆจนครบ 5 ปีแล้วเนี่ยโดยไม่ได้ย้ายรัฐนะ เราก็มีสิทธิ์ขอใบอนุญาตพำนักถาวร C เรียกว่า Niederlassungsbewilligung C พร้อมกับยื่นเรื่องขอสัญชาติสวิสได้เลย แล้วก็ ถ้าจะขอสัญชาติเนี่ยเราก็ต้องในเรื่องของภาษานี่ก็จะ เข้มงวดขึ้นนิดนึงนะคะก็ต้องสอบให้ผ่านในระดับ B1 แล้วก็อาจจะต้องเราก็มีต้องเลยแหละเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎใหม่มาว่าต้องสอบ เขาเรียกอะไรอะความรู้อะ ของเกี่ยวกับของประเทศสวิสนะคะ แล้วก็ในรัฐเบิร์นเนี่ยคนน้องคนหนึ่งกำลังขอเนี่ยถ้าเกิดว่าจะขอนี่ต้องไปเข้าคอร์สเรียนนะคะ สำหรับที่จะเป็นคนสวิสนะคะ แล้วก็ต้องสอบด้วยนะ อันนั้นก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะในการขอสัญชาติสวิสนะคะ ก็ พูดถึงใบอนุญาตพำนักถาวร C เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ จะสิ้นสุดหรือว่าถูกเพิกถอนเนี่ยเมื่อเราเนี่ยออกนอกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนานกว่า 6 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเหตุจำเป็นต้องออกนานกว่า 6 เดือนเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ กองต่างด้าวของแต่ละรัฐนะคะ เขาก็จะได้ ยืดให้หรือว่าอะไรยังไงถ้ามีเหตุจำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ไปโดยที่ ไม่บอกเขาเนี่ยแล้วพอจะกลับมาเนี่ยเขาจะไม่ให้เรากลับมาแล้วนะคะใบนี้ เพราะว่าใบอนุญาตพำนักมันหมดอายุ ไป แล้วก็สำหรับการจดทะเบียนอยู่ร่วมกันของบุคคลเพศเดียวกันเนี่ยก็มีขั้นตอนแล้วก็สิทธิพำนักเนี่ยเหมือนกันกับการสมรสทั่วไปเลยนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยนะคะว่าจะแต่งที่ไหนนะคะ ที่ไทยหรือที่สวิสก็แล้วแต่นะคะว่าตรงไหนที่จะสะดวกกับเราที่สุดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เรื่องของใบอนุญาตพำนักก็รู้เนาะใบอนุญาตพำนัก B ชั่วคราว C ถาวร ก็ในส่วนในเรื่องของเอกสารในการดำเนินเรื่องในการแต่งงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่าสถานทูตสวิสเนี่ยเขาทำให้ สะดวกขึ้นนะคะเมื่อก่อนตอนที่ป้าแมวแต่งงานเมื่อ 11 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะก็ไปสถานทูตถามว่าต้องทำยังไงบ้างเข้าออกสถานทูตก็ค่อนข้างบ่อยกว่าจะเสร็จเรื่อง แต่ตอนนี้เนี่ยที่สถานทูตเนี่ยเว็บสถานทูตเขามีเอกสารเป็น PDF นะ ให้เราเข้าไปดูว่ามีขั้นตอนเนี่ยต้องทำยังไงบ้างไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยป้าแมวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ จะได้ คือเขา เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะคะ ก็เราก็ทำตามขั้นตอนแต่เวลาเนี่ยมันต้องใช้แน่ๆนะคะก็เตรียมกันไว้นะคะ เวลาก็เราก็ค่อยๆดำเนินการไป สุดท้ายแล้วเนี่ยความรัก การที่ต้องการที่จะอยู่ด้วยกันกับคนที่เรารักเนี่ย อุปสรรคใดๆทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปนะคะเกินความสามารถหรือความต้องการของที่จะอยู่ด้วยกันของคนรักกันนะคะ ก็ ป้าแมวก็หวังว่าการคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลัง แพลนวางแผนว่าจะแต่งงาน กันนะคะก็ลองดูว่า จะทำอย่างไงนะคะให้ ผ่านไปอย่างดีแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อย่างมีความสุขนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังจะเริ่มต้น ชีวิตคู่ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแต่เป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ